สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงต้อนรับคณะผู้แทนชาวฝรั่งเศส ซึ่งเป็นกลุ่มขบวนการกิจกรรมคาทอลิก ในระหว่างการเข้าเฝ้า มีนักบวชและฆราวาสจำนวน 40 คน ได้ร่วมกันแบ่งปันสถานการณ์ของพระศาสนจักรคาทอลิกในฝรั่งเศส แด่สมเด็จพระสันตะปาปา โดยอธิบายถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากที่กำลังเผชิญอยู่
La vie de notre pays, vous le savez, Saint-Père,
อย่าง ที่พระองค์ทรงทราบ ชีวิตในประเทศของเราได้ถูกจัดลำดับให้อยู่ในบริบทของสังคมที่อ่อนแอลง
est à situer dans le contexte d'une société fragilisée par la crise sanitaire que nous traversons tous,
จากวิกฤตสุขภาพ ที่เราทุกคนต้องเผชิ ญ
par aussi de nombreuses tensions sociales
และจากความตึงเครียดทางสังคม รวมถึงในช่วงเวลา
et également dans la période difficile que connaît notre Église
ที่ยากลำบากเช่น กัน ที่พระศาสนจักรของเรา
à la suite de la publication du rapport Sauvé
กำลัง ประสบกับการล่วงละเมิด ทางเพศ ภายในพระ ศาสนจักร
sur les abus sexuels dans l'Église.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงตรัสเตือนผู้ที่มาเข้าเฝ้าถึงการเรียกให้เป็นผู้แสวงบุญที่ทันสมัย พระองค์ทรงระลึกถึงระเบียบวิธีของขบวนการกิจกรรมคาทอลิก คือ ตื่นตัว ไต่ตรอง และตอบโต้ โดยอาศัยความรู้จากอดีตในขณะที่มองไปยังอนาคต ให้เราจำไว้ว่าการประชุมซีนอดไม่ได้เป็นเพียงแค่การ
Ricordiamoci in proposito che la sinodalità
อภิปราย
non è una semplice discussione,
มันไม่ใช่แค่คำคุณศัพท์ อย่าทำให้แก่นสารแห่งชีวิต
non è un aggettivo.
เป็นเพียงคำคุณศัพท์
Non mai aggettivare la sostanzialità della vita.
พวกเขาซึ่งเป็นตัวแทนของหมู่คณะกิจกรรมมากกว่า 40 แห่ง ที่อยู่ภายใต้กลุ่มขบวนการกิจกรรมคาทอลิก ในการเข้าเฝ้าครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมพร้อมสำหรับการประชุมซีนอดปีคริสต์ศักราช 2023 ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ผู้แทนของชุมชนเหล่านี้มารวมตัวกัน